FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ นำพาเพื่อนๆมานะครับ ล้างระบบ แอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์เสียนะครับ นี่ผมขยับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เข้าไปแล้ว ย้ายคอมเพรสเซอร์ตัวเก่า ใส่คอมเพรสเซอร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ มาแนะนำนะครับ ตัวนี้ถังยางหนา นะครับ ถังยางหนายางหนานะครับ ถังรุ่นเก่ายางหนานะครับ ผมได้ทำการนะครับ แว็กแล้วก็เติมน้ำนะครับ น้ำยา F11 เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ไนโตรเจนอัดเข้าไปนะครับ เพื่อ เพิ่มแรงดันให้กับตัวถังนะครับ แล้วก็เราใช้วิธีการคว่ำถังนะครับ คว่ำถังแล้วก็ใช้แรงดันจากไนโตรเจนอัดน้ำนะครับ เข้าไปในระบบแล้วก็ถ่ายออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ลองชมดูนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็ต่อสายแล้วครับ ต่อสายแล้วใช้สายเส้นเดียวนะครับ ต่อจากถังนะครับ เดี๋ยวเราทำการคว่ำถังนะครับ
โลดีโลดีนะครับความเดิมนะครับ
การทำงานตัวนี้คือคอมที่เสียนะครับ
ซัมซุงนะครับดูนะครับ
เป็นรูนะครับ
ระเบิดเลยนะครับระเบิดเลยนะครับ
เห็นไหมมันมีการระเบิดเป็นรูนะครับ มีการระเบิดเป็นรูนะครับ
ระเบิดเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ
อันนี้ก็ลายท่อเดี๋ยวออกฝั่งนี้นะครับ
วิธีการนะครับ ล้างระบบนะครับ
เดี๋ยวพี่
เวลาเราล้างระบบเราก็ระวังน้ำยาด้วยนะเข้าตานะเข้าตรงเข้าตามีปัญหานะครับอันตราย
หาอะไรมารองก็ได้เผื่อมันแตก นะครับ อันตรายนะครับถ้าแรงดันเยอะตอนนี้ผม
ถ้าแรงดันที่อัดก็ใช้อย่าเยอะมากสัก 200 อย่าเกิน200นะครับ
พอเราผมดูดน้ำยาเข้าไปเสร็จนะครับ ผมก็ใช้
ในการล้างระบบนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ
แรงดันนะครับ
ว่าน้ำยา
หลังจากดูด F11 เข้าไปอยู่ในถังนะครับให้เราฟั่มถังนะครับ
น้ำมันดำประมาณไหนก็คือ คว่ำถัง พอเปิดถังนะครับ
ก่
น้ำ
อนจะเปิดนะครับ ฟั่มถังแต่ว่าสาย
F2 นะครับ F10 F11 นะครับ
ที่ใช้ในการอัด
มันจะอัดเข้าไป
F นะครับให้ใช้สายเก่านะครับ
ในระบบแล้วก็ออกมาอีกฝั่งนะครับประมาณนั้นนะครับ
หรือว่าสายที่เราจะไม่ใช้นะครับตัวนี้สายมันสึกหรอแล้วก็เลยไม่ใช้
ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมด้วยอย่าลืม
ไม่ค่อยใช้เลยครับ
ติดตามกดไลค์กด
เพราะมันจะกินซีลยางนะครับ
Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ
F11 ฟั่มถังนะครับ
ฝีมือนายช่างนะครับ
ก็คือ
เผื่อแผ่ต่อกันนะครับ
แว็กถังนะครับ แล้วก็ดูดน้ำยาเข้าไปนะครับ
สูตรนี้มีคนทำน้อยนะครับไม่มีคนบอกนะครับ
เป็นสุญญากาศแล้วก็ดูดน้ำยาเข้าไปแล้วก็
ถ้าเราไปหน้างานด้านนอกนะครับ มันจะรวดเร็วเราไม่ต้องใช้กระบอกตวงนะครับ
ฟั่มถังนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าตัวสี่
ไม่ต้องใช้กระบอกตวงนะครับ
ให้เราอัดไนโตรเจนไปประมาณ200 ปอนด์นะครับในถังนะครับเพราะว่ามันก็มีความปลอดภัยนะไม่ระเบิดถังตัวนี้
มันจะทำงานได้รวดเร็วนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
ทนได้ถึงประมาณ 1,000ปอนด์ตัวนี้นะครับโอเคนะครับ
ให้เราระวังบริเวณ ทางออกอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็เราพลิก
หรือว่าเราใส่วาล์วที่ตัวทางออกก็ได้นะครับ
ห้ามใช้ถัง
ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่
ธรรมดานะครับ เพราะมันบางนะครับอันตรายนะครับเวลาเราอัดไนโตรเจนเข้าไปนะครับอัดเข้าไปแล้วก็พลิกถังนะครับพลิกถัง
แล้วแต่เราถนัดก็มาดูกันครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็เปิดนะครับเปิดถังพี่จับถังให้ผมหน่อย นะครับ เปิดถังนะครับ พี่อย่าอยู่บริเวณนั้นเดี๋ยวมันจะเข้าตานะครับ ให้พึงระวังพึงระวังด้วยนะครับเดี๋ยวอัดนะครับ1 2 3จังหวะอัดนะครับ ล้างระบบนะครับ มีเสียงน้ำเข้าแล้วครับ น้ำยาเข้าไปแล้วนะครับ มีกลิ่นแล้วนะครับ มีกลิ่นแล้วนะครับ ล้างระบบนะครับ ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ กลัวเข้าตานะครับอันตรายนะครับ ออกมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าระบบสะอาดไหมนะครับไม่รู้สกปรกขนาดไหน นะครับ ดูน้ำครับ เดี๋ยวเทน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยว อัดต่อนะครับ ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ การล้างระบบนะครับ ไม่เหมือนใครทันใจรวดเร็วนะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวถอดนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับน้ำยาหมดแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ น้ำยา ที่ล้างระบบสกปรกหรือเปล่านะครับแต่คอมตอนนี้ ทุเลยนะครับระเบิด ก็ดำนะครับ ดำมากๆนะครับ ดำดำครับดำ มีขวดใสๆไหมไม่มีนะ เวลาอัดปลอดภัยนะครับให้เพื่อนใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับดีเหมือนกันถ้าขวดเป็นขวด พลาสติกไอ้ขวดไอ้แก้วอันตรายมันระเบิดนะครับ อันตรายนะครับมันจะระเบิดได้นะครับ เดี๋ยว ดูนะครับ เปิดต่อนะครับ ดำนะครับ ต้องอุดช่วยนะ หรือว่าเราใส่วาล์วก็ได้นะถ้าเกิดเพื่อนเพื่อน ทำงานนะครับเวลาล้างระบบนะครับใส่วาล์ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับล้างระบบ ไม่มีอะไรมากมายสำหรับแอร์ตัวนี้แอร์ 12,000 BTU เอา 9,000 นะ 9,000 9,000 ของ ซัมซุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม จะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์เดิม ทุบ้านเราก็เรียกทุนะครับ นี่ครับทุเลยครับทุเลยนะครับทุเลย ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากนะครับจาระบี นะครับ2กระปุก2กระปุก120 บาทรวมส่งทั่วไทยนะครับใช้งานได้หมดนะครับได้หมดสารพัดประโยชน์นะครับเกรดพรีเมียมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมานะครับ120 บาทจัดส่งทั่วไทยนะครับ2กระปุกนะครับ จาระบีชนิดพรีเมียมนะครับ จาระบีชนิดพรีเมียมนะครับ พรีเมียมพรีเมียมนะครับ ความหนืดต่ำหล่อลื่นสูงขอบคุณครับ